แมวไซเบอร์
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องยานี่ครับทุกคนมาครับผมวันนี้เราอยู่ในด่านอีเวนต์กันอีกแล้วนะครับก็หลายคนอยากผมเล่นด่าน Sanhok มากเลยนะจริงๆผม
มันมีชุดแดงชุดส้ม กระเป๋า หมดไปเกือบหมื่น เสียอะไร
น่าจะบิดอีกแล้วแหละเอาตรงผมเดี๋ยวผมหา feel เล่นด่าน Sanhok ก่อนนะจริงๆคือถ้ามันเป็นมิรามาผมยังพอแบบอยากจะเข้าไปเล่นนะแต่ Sanhok เนี่ย ไม่รู้ทำไมนะผมไม่มี feel
ไม่มีตังค์
ในการเล่นด่านนั้นจริงๆนะทุกคนก็อย่างเงี้ยฝากร้านของทาง Richman Shop ด้วยนะครับตอนนี้โปรจะเป็นตามนี้เลยนะครับก็ลดทุบลดกระหน่ำทาง Richman Shop โนหนึ่งและการเติมเกมใครที่เติมผ่านทาง Richman Shop เนี่ยก็จะได้
โอ้ยปวดหลัง
Richman Coin ด้วยนะครับทุกคนเอาไว้ลดสูงสุดในการเติมขั้นต่อไปสูงสุดถึง
ใช่ก็พี่ซื้อมา 2 วันแล้ว เย็น
25% นะครับและที่สำคัญเนี่ย
เมื่อไหร่พี่ไปตีน้อยกับผมอ่ะ
มีผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือนกับทาง Richman Shop นะครับก็อย่างเงี้ยฝากร้านของทาง Richman Shop ด้วยนะครับมีเติมมา2ช่องทางผ่านไลน์กับทางเว็บไซต์ของทาง
ว่าก็เห็นว่าง ทุกวันนะแต่ไม่ไป
Richman Shop นะครับทุกคนยังไงฝากร้านทาง Richman Shop ด้วยนะ มาครับทุกคนผมก็อีเวนต์นี้ผมว่าสนุกเลยนะทุกคนแล้วที่สำคัญคือ
เอาไปด้วยตัว
ลัมโบใกล้จะเข้ามาแล้วนะเข้ามาวันที่ 19 นี้นะทุกคนไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะ
ก็เอาไปด้วยสิผมชวนพี่ไม้ไปพี่ไม้ยังพาพี่หมิวไปด้วยเลย
ลงวันไหนนะครับ อาจจะลง 21 ไม่ก็สัก 22 นะครับไอ้ที่คิดนะครับถ้าชนะนะ <laughs> ไม่รู้ชนะหรือเปล่าเกมนี้ปะ
ผมไปกับพี่ไม้ก็แกพาพี่หมิวไป
เดี๋ยวเราลงตรงอีเวนต์นะครับเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็เพิ่มเติมคือยังไงก็ฝากถุงนิ้ว PEDSOMZ ผมด้วยนะครับตอนนี้เป็นกล่องสีขาวน่ารักมากเลยนะซื้อให้แฟนหรือซื้อให้เพื่อนหรือซื้อให้ใครก็ได้นะครับเอาตรงและที่สำคัญคือทัดง่าย
พี่ไม้ไม่เคยไม่พาไปนะพี่ไม้พาไปทุกรอบไม่ว่าพวกผมจะไปกินอะไรกัน
ทัดดีจุดเล็กๆก็ทัดติดนะครับและที่สำคัญคือบางมาก 0.3 นะครับทุกคนก็ใครอยากซื้อนะครับก็จะมีทั้ง
ถ้าพี่ไม้ไปแกพาไป
TikTok Shopee Lasada ครับให้เลือกซื้อทั้งหมดเลยนะคนก็ยังไงฝากถุงนี้PEDSOMZผมด้วยนะครับเป็นกล่องน่ารักแล้วก็ผมบอกเลยว่าใช้ไปนานไม่เหลืองและที่สำคัญคือไม่หยุด
พี่ก็พาไปตัว
ไม่ <laughs> คือมันไม่พังง่ายๆนะทุกคนโอเคนะ เหมือนเดิมนี่ครับทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดลงตรงอีเวนต์นี่ผมแนะนำให้ลงตรงโซนที่ผมลงจะดีกว่านะตรงนั้นจะ
โอ้ยไปกินข้าว
มีปลากระเบนกับพวกกล่องอะไรครบครันเลยนะเดี๋ยวเราลงที่เดิมนะครับก็คือไอ้ตรงโซนที่ มันจะมีกล่องกับมินิน้องปลากระเบนนะครับ
ไปกินข้าวกินเสร็จก็กลับ
นี่
มี
มา เอากล่องก่อนเลยนะครับทุกคน เจอละ โอ้โหได้แต่พวกตูตีกับเวกเตอร์นะครับผมไม่เคยได้ปืนดีๆเลยไอ้ตรงนี้ มาเดี๋ยวเอาน้องปลากระเบนเหมือนเดิมนะครับ ขี่เลยนะทุกคนไปละเจอแล้วครับทุกคนตัวฟรีลงเลยนะครับ โอเคได้อักมานะครับถือว่าดีอยู่ ผมจะโดดลงน้ำนะครับมันจะดีกว่านะแล้วกดใช้นะครับมันจะเร็วกว่าเยอะเลย ไม่มีเลยฮะ หมดเลยเหรอหรือว่าอยู่ตรงไอ้หมุนๆนี้หรือเปล่า มีไหมไม่มีฮะ
รอบนี้ไปหาพี่ไม่ได้ไม่มีปืนยิงนะ
โอ้โห เดี๋ยวเรามาเปิดหอยกันดีกว่านะทุกคนแกะหอยเลยหอยสดๆจากทะเล นี่ตรงนี้จะได้ของแต่งอะไรครบเลยนะถือว่าดีมากทุกคน โคตรดีอ่ะเอาตรงๆข้างหน้าเรามีฮะ เขามาปะผมว่าเขาไม่มานะถ้าเขาไม่มาเนี่ย
มีบนหัวเอาพี่เหรอ
เอากระเบนเลยนะทุกคนไป พ่นน้ำนะครับลงเลย
ไม่ใช่อ่ะ ว่าละ
เรียบร้อยนะครับ
ตรงพี่นั่นแหละ
มีเหรอกิจ ไม่เห็นเลย ไปทุกคนเดี๋ยวไปกับปลากระเบนเหมือนเดิมนะครับ
อืมไม่ไป ไม่สน
ไปกิจไป
อยู่บนนี้มันถือปืนไม่ได้ เดี๋ยวผมตามไป
ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราวนๆดูก่อนนะครับหาจุดที่ยิงได้นะ บินวนก่อนนะครับ มันอยู่ในห้องนี้นะ นี่ผมเจอแล้ว เอาก่อนเลยนะ เรียบร้อยละ ซ้ำเลยนะครับทุกคน เจอเลขตัวหนึ่งนะโหเล็งรอเลย <laughs> What เขาเล็งรอเฉยเลยไปทุกคน ขี่กระเบนนะครับ เราเจอเหยื่ออีกตัวนะครับกำลังแบบ แอะโอ้โหไม่ได้ทุกคนผมหนีก่อนนะครับ
อยู่บนหัว
ลงละ ขี่กระเบนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ พ่นน้ำใส่นะโอ้โหหนี ไม่น่ารอดเนี่ย โอเค
หน้าผม
น่ากิดเดี๋ยวแป๊บนึงกิดรอแป๊บนึง
มันจะมี
เดี๋ยวขับวนให้เดี๋ยว นี่ไงเอ้ยไม่ใช่นี่ตัวน็อก
ไปหมดแล้วอ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเช็คตรงนี้ให้แป๊บนึง ตรงนี้ก็ไม่มี อยู่ไหนวะ นี่ไงเจอละอยู่ในนี้นะครับ ผมขึ้นชั้นบนแล้วก็ค่อยพ่นน้ำนะครับ
เสียงเรือนะ อาจจะมีคนมา เสียงเรือ
โหไม่ได้นะครับ มัน มุมมันนิดเดียวเองนะ ขึ้นไปดีกว่านะครับ ได้ละ โอเค นานๆทีจะมีประโยชน์นะครับไอ้สไปเดอร์แมนเนี่ย แต่เสียดายนะผมว่ามันแปลกๆนิดนึงนะครับ
อืม
วิธีใช้ ผมไม่ค่อยใช้นะผมว่ากระเบนดีกว่านะถ้าเกิดใช้ตัวสไปเดอร์แมนนะผมแนะนำใช้กระเบนดีกว่ามันคล่องตัวกว่านะ เวลาจะหนีหรือว่าเวลาจะทำอะไรนะ มันคล่องตัวกว่าเยอะเลย เหมือนจะมีคนหนีนะครับ นี่ผมเจอละ โหขับเรือหนีด้วย ต้องจอดยิงนะครับไม่งั้นไล่ไม่ทันนะ
Their vehicle is smoking!
โอ้โหโดนเม็ดหนึ่งแล้วอุ๊ยเอ้าโอ้โหมองไม่เห็น
ได้ของเล่นแล้ว
เวรกรรม โอ้โหไปเดี๋ยวผมตามนะครับทุกคน ผมต้องได้คิวตัวนี้นะไม่งั้นผมนอนไม่หลับแน่นอนมันจะล่วงแล้วนะครับ ขอนิดนึง นั่นไงวิ่งอยู่โอเคทำไมวิ่งเร็วจังวะ
ไม่เล่นละ M4 M4
โอเค ได้แล้วนะครับทุกคนโอเค คิดว่าจะไม่ได้แล้วเมื่อกี้ ข้างหน้ามีรถนะครับจอดปะถ้าจอดผมได้จอดด้วยโอเค เขาจะจอดนะครับเดี๋ยวใช้เป็นคูณ3แล้วกันนะครับ โอเคต้องใช้ระเบิดน้ำแล้วนะครับ ปาให้โดนนะครับ ไม่ต้องโดนก็ได้นะครับเนี่ย เขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะ
เห็นไหม มีอีกซ้ายซ้ายตึก
เดี๋ยวเราขี่กระเบนกันแล้วกันนะ กระเบนตัวแม่นะครับโอเคพ่นน้ำ เรียบร้อย <laughs> คือแบบโคตรดี ไม่น่าจะมีเพื่อนกันแล้วนะ
มีระเบิดน้ำไหมโอ้ยนี่มีระเบิดน้ำ3ลูก ชอบยกล้อ
กระตุกมากนะเหมือนมีคนใกล้ๆนะ
ไปดูบนยอดบนยอดนะเห็นไหม
นี่ไง เดี๋ยวนี้คือกระตุกเท่ากับเจอคนนะครับโอ้โห
เชื่อผมไหม
ถ้ากด SPP พ่นน้ำจะดีกว่าเปล่าวะทุกคนแต่ผมว่ามันมองยากนะ
ไม่ถือแล้วนะระเบิดน้ำเต็มที่
เดี๋ยวเราไปทางนี้ก็แล้วกันนะไปทางลัด
พ่วงระเบิดไปแล้ว
น่าจะอยู่ในควันนะครับ ยิงจั่วไปเลยนะ
หมดหมดหมดตีนี้หมด reload แป๊บ
อยู่ข้างล่างเหรอ โหล่างไหนวะเนี่ย มองไม่เห็นเลย น่าจะนี่ไงเจอรถละเจอคนละ เดี๋ยวผมเล่นกับเขาก่อนก็แล้วกันนะ โอเคพ่นน้ำละ แต่เล่นโซนหลังนะทุกคนจะได้ยิงหลังเขาง่ายหน่อย โอเคเรียบร้อยแล้วไป อ้าวหมด หมดเลยเวรกรรม
เห็นไหมระเบิดน้ำไล่ที่เชื่อผมสิ
เจอแล้วทุกคนเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมยิงก็แล้วกันนะ ผมจะไม่ช่วยนะ
นั่นไง อุ๊ยเลย
ฝั่งนู้นมันยิงแจมว่ะแต่ผมต้องเดี๋ยว
Help!
เอ้ยเดี๋ยว
เอื้อ
โอ้โหเกือบ โอเค เกือบไปละ ไปเดี๋ยวผมไปเอาตัว
อะไร ชุบตัวเอง
ไอตัวไกลต่อนะไอตัวใกล้ๆสิ นี่ไงพ่นแล้วก็ลงยิงครับ ถ้า combo กับ P90 นี่ถือว่าดีมากนะครับบอกเลย เป็น combo ที่โคตรโกง
รอก่อนนะ
เหมือนจะอยู่ในนี้นะไอหอดูดาวนะ โอ้โห
ไว้ขึ้นไปเอา
ไปไปมามาไปไปมามาอยู่ ไกลๆก็มีด้วย โอ้ยเจ็บมากแล้วมันลงมาเฉย โอ้โหเกือบแพ้
เห็นไหม โอ้เชื่อผม
P90
ผมไปเอาระเบิดน้ำมาไปซื้อระเบิดน้ำ
Defend the mark.
เดี๋ยวรอเขาก็แล้วกันนะครับ
อย่า เอาอีกแล้ว
ผมวัดสุดแต่เขาไม่วัดสุดกับผม โอ้ my god ทุกคนต้องยิงไล่ที่เขานะครับ
พี่มันไวเกินไป
มันไม่ออกมาเลยฮะ เอ้าตกเหรอ เอ้ยอย่า ตก มันไม่โอเคผมว่าละมันไม่น่ารอด โอเคครับทุกคนก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
We're the best.
Subscribe เพียบแล้วแต่ผมด้วยนะครับทุกคนก็ ผมรู้สึกมันเล่นง่ายขึ้นเลยนะพอเรามีกระเบนเนี่ยเอาตรง
ผมกำลังยิงน้ำไปเลยผม
ยังไงฝากถุงที่PEDSOMZผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดี say goodbye คนบ๊ายบายนะครับ